จังหวัดชลบุรีฮือฮาครูสอนดำน้ำบางเสร่เผยคลิปฉลามวาฬว่ายน้ำเคียงข้างเรือกลางทะเลสัตหีบ เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดกระแสฮือฮาในกลุ่มนักดำน้ำและผู้ชื่นชอบท้องทะเลหลังจากครูสอนดำน้ำชื่อดังในพื้นที่บางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ได้โพสต์คลิปวิดีโอล่าสุดน่าประทับใจลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว เป็นภาพของฉลามวาฬตัวขนาดใหญ่กำลังว่ายน้ำเคียงข้างเรือดำน้ำอย่างเป็นมิตร พร้อมข้อความระบุว่า สายรายงานกลางทะเลเกาะครามใหญ่ บางเสร่ น้องเขาแวะมาหาแล้วนะ ตัวนี้ 6 เมตรนะครับ บางเสร่มีอะไรให้ดูอีกเยอะ ตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มา หลังคลิปถูกเผยแพร่ออกไป ได้รับความสนใจและถูกแชร์ต่ออย่างกว้างขวางในโซเชียล ผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังอาจารย์บอลครูสอนดำน้ำในพื้นที่สัตหีบ ซึ่งเปิดเผยว่าคลิปดังกล่าวได้มาจากน้องในทีมที่อยู่ด้วยกัน โดยพบฉลามวาฬขนาดประมาณ 6 เมตร ว่ายน้ำอย่างสงบอยู่บริเวณใต้เกาะรางเกวียน ซึ่งอยู่ระหว่างเกาะครามใหญ่กับเกาะรางเกวียน ในเขตทะเลสัตหีบ ถือเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความตื่นเต้นให้กับทีมดำน้ำอย่างมาก ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากครับ ที่ฉลามวาฬเข้ามาปรากฏตัวในพื้นที่อีกครั้ง แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศทางทะเลในบริเวณนี้ อาจารย์บอลกล่าว ทั้งนี้ฉลามวาฬเป็นสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ และมักพบในแหล่งน้ำที่สมบูรณ์ปรากฏตัวของฉลามวาฬในพื้นที่ จึงสร้างความหวังให้กับผู้ประกอบการท่องเที่ยวดำน้ำในเขตบางเสร่และสัตหีบ สามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ได้มากขึ้นในอนาคต นิราชนันทพลทิพย์ศรีข่าวภาพจังหวัดชลบุรี PP News Thailand รายงาน
สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 0983894577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 0983894577 หรือโทร 0993496888 ID Line TON 0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 0983894577 0993496888 ID Line TON 0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ไอดีไลน์ ต้น TON0648370198
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร 098-389-4577 หรือ 099-349-6888 ID Line ต้น 0648370198